อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
3 ทางเลือกของเจดอนซานโชเพื่อแก้ปัญหาฟอร์มตก ปลุกความเก่งให้กลับคืนมาสักที 1. ย้ายทีมยังพอได้ค่าตัวคืนบ้าง ทางเลือกนี้ดูจะมีโอกาสเป็นไปได้น้อยที่สุด นอกจากว่าปีศาจแดงจะได้แนวรุกตัวใหม่เข้ามา เนื่องจากสถานการณ์ในตอนนี้แม้เจดอนซานโชจะไม่ได้เป็นตัวเลือกแรกของทีม แต่การมีไว้บนม้านั่งสำรองก็ยังอุ่นใจกว่าหลายๆคน แต่ถ้ามองในอีกมุมเชิงธุรกิจเจดอนซานโชยังไม่ได้สร้างความคุ้มค่ากับเม็ดเงิน 70 กว่าล้านปอนด์ที่จ่ายไปเลย ดังนั้นถ้าฟอร์มแบบนี้มีแต่ค่าตัวจะลดลงไปเรื่อยๆ แต่หากตัดสินใจปล่อยตัวในตอนนี้ด้วยโปรไฟล์ผลงานที่ดีในอดีต เชื่อว่าแมนยูอาจจะได้ทุนคืนมาสัก 45-50 ล้านปอนด์เลยทีเดียว 2. ยืมตัว เปลี่ยนบรรยากาศลดความกดดัน จนถึงตอนนี้เชื่อว่าแฟนบอลหลายคนก็ยังเสียดาย ไม่อยากให้ทีมปล่อยเจดอนซานโชออกไป ฉะนั้นการปล่อยให้ทีมอื่นยืมตัวจึงมีโอกาสเกิดขึ้นได้ ซานโชเพิ่งจะอายุ 23 อนาคตบนเส้นทางลูกหนังยังอีกไกล แม้เจ้าตัวจะเป็นคนอังกฤษ แต่ก็ไปเติบโตสร้างชื่อกับสโมสรเยอรมัน การย้ายมาอยู่กับปีศาจแดงด้วยค่าตัวมหาศาลอาจเป็นความกดดันที่มากเกินไปหน่อย เราเห็นได้ชัดว่าเจ้าตัวมีความเครียดสะสม เล่นด้วยความไม่เป็นตัวของตัวเอง ดังนั้นการปล่อยยืมให้กับสโมสรที่มีความกดดันน้อย ได้ลงเล่นสม่ำเสมอ น่าจะช่วยเรียกจังหวะเดิมๆของตัวเองกลับมาได้ แต่ปัญหาคือแมนยูน่าจะต้องช่วยจ่ายค่าเหนื่อยของเจ้าตัวด้วย ถึงจะมีทีมกล้ายืมตัวไปใช้งาน 3. สู้กันต่อ แนวโน้มกำลังดีขึ้น ส่วนหนึ่งของปัญหาต้องยอมรับว่าเจดอนซานโชย้ายเข้ามาในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสมเท่าไหร่นัก แต่ตอนนี้แมนยูกำลังอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง ฤดูกาลแรกของซานโชภายใต้การคุมทัพของเอริกเทนฮากก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ช่วงแรกถูกส่งไปติวเข้ม รวมถึงปรับสภาพจิตใจ กลับมาก็ดูมีความมุ่งมั่น ตั้งใจเล่นมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จบฤดูกาลยิงไป 7 ประตูกับ 3 แอสซิสต์ ภาพรวมดูดีกว่าเมื่อฤดูกาลก่อน ไม่แน่ถ้าขุมกำลังของทีมพร้อมมากขึ้น บวกกับประสบการณ์จาก 2 ฤดูกาลที่ผ่านมา ลีลาการเล่นของเจดอนซานโชคนเดิมในบุนเดสลีกาก็อาจจะกลับมาแจ้งเกิดอีกครั้งในศึกพรีเมียร์ลีก จาก 3 ข้อที่กล่าวมา เมื่อลองพิจารณาจากสถานการณ์ของทีมในตอนนี้ ซานโชควรอยู่กับทีมต่อไปอย่างน้อยอีกหนึ่งฤดูกาลเพื่อพิสูจน์ตัวเองให้ได้ ถึงแม้ว่าจะยังไม่สามารถเป็นตัวหลักให้ทีมได้ แต่บ่อยครั้งก็เป็นตัวเปลี่ยนเกมชั้นดีคนหนึ่ง ซึ่งถ้าแมนยูจะหานักเตะใหม่เข้ามาแทนในตลาดรอบนี้ ก็เป็นเรื่องที่ยากเย็น สิ้นเปลืองงบประมาณมากเกินไป ไหนๆก็ไหนๆ ลองมาสู้กันดูอีกสักตั้ง เจดอนซานโช อนาคตของเดวิด ดีเคอากับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่มีความชัดเจนตามการรายงานจากเดอะแอตแลนติก สัญญาของ DKR จะหมดลงในวันที่ 30 มิถุนายนนี้แล้ว แม้ปีศาจแดงจะมีเงื่อนไขต่อสัญญาต่อไปอีก1ปี แต่ดูเหมือนสโมสรจะไม่ใช้เงื่อนไขดังกล่าว ปัจจัยสำคัญตามที่สื่อวิเคราะห์เป็นเพราะแมนยูอยากเจรจาลดค่าเหนื่อยในสัญญาใหม่ ทำให้หารือกินเวลานานและไม่มีความชัดเจนมาจนถึงตอนนี้ ตามรายงานจากเดอะแอตแลนติกระบุ แม้ DKR วัย 32 แสดงความต้องการจะกลับไปรายงานตัวที่แคริงตันเมื่อถึงกำหนดเรียกนักเตะเตรียมทีมในซีซั่นหน้า แต่ที่ผ่านมาไม่สามารถหาข้อตกลงสัญญาใหม่ได้สำเร็จ โดยปีศาจแดงยังคงใจเย็นและไม่รีบร้อน แม้เส้นตายของสัญญาปัจจุบันใกล้เข้ามาแล้ว เพราะแมนยูมั่นใจถึงตัวเลือกอื่นในตลาดนักเตะรอบนี้ ปัจจุบันอองเดโอนาน่าถือเป็นทางเลือกลำดับต้นๆที่ปีศาจแดงพิจารณา โดยเทนฮากเคยทำงานกับมือกาวชาวแคเมรูนในทีมอาแจ็กก่อนทั้งสองจะย้ายสังกัด ทางเลือกอื่นยังมีชื่อของดาวิดรายาและดิโอโกคอสตา โดยสื่อมองว่าเทนฮากพร้อมมองหาผู้รักษาประตูที่เล่นกับเท้าได้ดี เพราะ DKR ทำได้น่าผิดหวังในจุดนั้น ริโอ เฟอร์ดินานด์เชียร์ทีมเก่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ไล่ล่าโอเรเลียง ชัวเมนี่มิดฟิลด์ฝรั่งเศสของมาดริดเสริมแดนกลาง อดีตปากหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยุให้แมนยูเดินหน้าดึงโอเรเลียง ชัวเมนี่มิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสมาจากเรอัลมาดริดในซัมเมอร์นี้ หลังมาดริดเซ็นสัญญากับจูดเบลลิงแฮมมาจากดอร์ทมุนด์ มาดริดลงทุนจำนวนมหาศาลเพื่อดึงจูดเบลลิงแฮมมาจากเสือเหลืองดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัว 103 ล้านยูโร แน่นอนว่ามิดฟิลด์วัย 19 จะเป็นตัวหลักในแดนกลางของมาดริดขณะที่ลูก้าโมดริช โทนี่โครส เอดูอาโด คามาวิงกา ชัวเมนี่รวมถึงดานิเซบายอสที่กำลังจะเซ็นสัญญาใหม่ต้องแย่งอีก 2 ตำแหน่งที่เหลือ ดังนั้นบางคนจึงมีโอกาสลงเล่นน้อยลงโดยเฉพาะชัวเมนี่ก่อนเฟอร์ดินานด์จะยุให้ปีศาจแดงเดินหน้าทาบทามอดีตมิดฟิลด์โมนาโกมาร่วมทัพในซัมเมอร์นี้ ถ้าในแดนกลางผมจะไปหาชัวเมนี่ เขาจะเป็นคนที่ไม่ได้เล่นให้กับเรอัลมาดริดเขาจะเป็นคนแปลกปลอมในนาทีนี้เขาจะเป็นการพัฒนาที่ยิ่งใหญ่สำหรับแมนยู เรอัลมาดริดจ่ายเงิน 80 ล้านยูโรเพื่อดึงชัวเมนี่มาจากโมนาโกเมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้ว แต่มิดฟิลด์วัย 23 ไม่ใช่ตัวหลักในแดนกลาง แม้จะลงเล่นทั่วรายการรวมกันกว่า 50 เกมก็ตาม แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเพียงตัวสำรอง ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ย่อท้อในการไล่ล่าเมสันเมาท์กองกลางเชลซีมาร่วมทีม ปีศาจแดงเพิ่มข้อเสนอในรอบ 2 ประมาณ 50 ล้านปอนด์หวังดึงเมสันเมาท์ไปเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ด แต่จำนวนดังกล่าวยังไม่เป็นที่น่าพอใจของเชลซีที่ต้องการมากกว่านั้น เมื่อช่วงดึกวันพุธที่ผ่านมาโรมาโนเผยว่าปีศาจแดงจะยื่นข้อเสนอรอบใหม่ หรือเป็นรอบที่ 3 อย่างเป็นทางการให้เชลซีพิจารณา ฝั่งนักเตะไม่มีปัญหาในการย้ายไปเล่นให้ผีแดง เพราะสัญญาส่วนตัวลุล่วงไปที่เรียบร้อย และได้ทำข้อตกลงไปล่วงหน้าแล้ว จึงอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการหาทางออกเกี่ยวกับค่าตัวเมสันเมาท์ แต่แมนยูจะไม่จ่ายเงินแบบหน้ามืดแน่นอน ด้านเชลซีมีแนวโน้มยอมลดเพดานราคาลงมาเหลือ 60-65 ล้านปอนด์ซึ่งสามารถยืดหยุ่นได้ตามความเหมาะสม โดยสื่ออิตาเลียนมองว่าน่าจะเพียงพอให้การเจรจาลุล่วง ทั้งนี้รายงานดังกล่าวต่อท้ายว่าตัวแทนนักเตะได้แจ้งไปยังเชลซีถึงการไม่กลับไปเจรจาสัญญาใหม่เพราะนักเตะต้องการย้ายทีมโดยตอนนี้เหลือระยะเวลาสัญญาปีเดียวเท่านั้น จุดดังกล่าวอาจเป็นตัวช่วยให้เชลซียอมลดความต้องการของเตะลงมา ถึงราคาที่ปีศาจแดงมอบให้ว่าสมเหตุสมผล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจเจองานหนักในการไล่ล่าตัวอักเซล ดิซาซี่กองหลังของโมนาโกเพราะมีรายงานนักเตะได้รับความสนใจจากอาร์เซนอลและเชลซี สำนักข่าวเลกิประบุว่าดิซาซี่วัย 25 เตรียมแยกทางโมนาโกในตลาดหน้าร้อนโดยนักเตะต้องการยกระดับเส้นทางอาชีพและเล็งย้ายไปร่วมงานกับสโมสรที่ใหญ่กว่าเดิม หนึ่งในนั้นคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ความสนใจในรับทีมชาติฝรั่งเศสแต่ล่าสุด RMC Sport เปิดเผยว่าปีศาจแดงคงจะเจอการแข่งขันจากอาร์เซนอลและเชลซีที่จับตามองดิซาซี่อยู่เช่นกัน แม้เทนฮากกุนซือพี่แดงเตรียมดำเนินการเจรจากับนักเตะเพื่อเสนอแผนงานโดยตรง จากนั้นการหารืออาจจะไม่ราบรื่นเพราะอาร์เซนอลกับเชลซีมีแผนที่จะเสนอให้นักเตะเหมือนกัน การแข่งขันจึงน่าจะดูเดือดขึ้นแต่ทีมที่ได้เปรียบคงหนีไม่พ้นโมนาโก ซึ่งสามารถเรียกราคาได้ตามต้องการ ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าโมนาโกอยากได้ประมาณ 50 ล้านยูโรเป็นอย่างน้อย ผลงานในซีซั่นล่าสุดของดีซาซี่ลงสนามทั้งหมด 49 นัดทำไป 6 ประตูกับ 4 แอสซิสต์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงแนะนำแฮร์รี่เคนกองหน้าตัวเป้าหมายให้ขอขึ้นบัญชีย้ายทีมออกจากท็อตแนมฮอตสเปอร์บีบต้นสังกัดยอมขายราคาย่อมเยาเพื่อที่จะย้ายมาอยู่โอลด์แทรฟฟอร์ด ซันสปอร์ตออกมาเปิดเผยว่าแมนยูต้องการให้เคน แสดงความปรารถนาของตัวเองอยากย้ายออกมาจากเล้าไก่เรือทองต่อให้สเปอร์ยืนยันจุดแข็งไม่ขายก็ตาม ปีศาจแดงต้องการตัวกัปตันทีมชาติอังกฤษมาผลิตประตูตามแผนงานของเอริกเทนฮากคาดคะเนว่าราคาไม่ควรจะแพงเกิน 80 ล้านปอนด์เพราะสัญญาเข้าสู่ปีสุดท้ายแต่ราคาเปิดจากสเปอร์อยู่ในระดับ 100 ล้านปอนด์ เคนเกือบได้ย้ายไปร่วมงานแมนซิตี้มา 2 ปีก่อนแต่สุดท้ายดีลก็ไม่ได้เกิดขึ้น ผลงานภาพรวมนักเตะ 280 ประตูจาก 435 เกม สำหรับ choice อื่นที่แมนยูเล็งไว้คือลาสมุสฮอยลุนกองหน้าจากอตาลันตาสนนราคา 86 ล้านปอนด์ซึ่งนักเตะใช้เอเย่นคนเดียวกันกับเอริกเทนฮาก อีกรายเป็นรองดานโกโลมัวนี่จากแฟรงก์เฟิร์ตก็ต้องแข่งกับบาเยิร์นมิวนิกที่สนใจในตัวนักเตะด้วยเช่นกัน เตรียมย้ายทีม ดอนนี่ฟันเดเบกถูกเอเย่นเสนอขายให้กับโรม่า มีรายงานว่าดอนนี่ฟันเดเบกมิดฟิลด์ดัชของปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดถูกเสนอขายให้กับโรม่า จาลูก้า ดิมาซิโอนักข่าวจากสกายสปอร์ตรายงานว่าโรม่าทีมดังแห่งศึกกัลโช่เซเรียอาได้รับการติดต่อจากคนกลางและเอเย่นที่ได้เสนอฟันเดเบก ให้กับทีมดังในอิตาลีพิจารณา ซึ่งฟานเดอเบกไม่ได้รับโอกาสลงเล่นเท่าที่ควรกับปีศาจแดงทำให้เขาอยู่ในรายชื่อนักเตะที่เตรียมถูกปล่อยออกจากสโมสร แต่กนัดโรม่าไม่ได้มองว่าฟานเดอเบกเป็นเป้าหมายหลักที่ทีมต้องการดึงตัว อย่างไรก็ตามคาดว่าโรม่าจะประเมินสถานการณ์และยื่นข้อเสนอในรูปแบบสัญญายืมตัวในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เนื่องจากม้าป่ากรุงโรมภายใต้การคุมทีมของมูรินโญ่ยังคงมองหานักเตะเข้ามาเสริมทัพก่อนเปิดฤดูกาลหน้า